สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมธาวี อึ้งสำราญ นักศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการบัญชี ห้องทรบ 1/1 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องสาระน่ารู้ของ covid 19 ค่ะ ในห้องก็จะประกอบด้วย ต้นไม้ที่เป็นแบบ 3D โมเดลนะคะ แล้วก็ถังขยะ แล้วก็ กระถางหญ้าค่ะ ก็ ในนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับโควิดนะคะ ก็จะมี เรื่องภูมิคุ้มกัน แล้วก็ต้นกำเนิดของไวรัสค่ะ แล้วก็จะเป็นอาการของเชื้อนะคะ แล้วก็วิธีป้องกันตนเองจากโควิดค่ะ ก็จะมี ล้างมือบ่อยๆ ใช้สบู่และเจลล้างมือนะคะ ต่อไปก็จะเป็น สิ่งที่ เราต้องทำเมื่อรู้ตัวว่าติดโควิดค่ะ แล้วก็เรื่องวัคซีนโควิดค่ะ ทั้งหมดมี 32 สไลด์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น PDF ที่เกี่ยวกับโควิดค่ะ นี่ก็จะเป็นผู้ที่ห้ามฉีดโควิดนะคะ เป็นความรู้ แล้วก็หลังฉีดวัคซีนเราควรปฏิบัติตัวยังไง แล้วก็คำแนะนำ หลังฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็ผู้ที่ห้ามฉีดวัคซีนนะคะ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ